เพื่อจะได้ไม่พลาดเรื่องราวของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอย่าลืมกดติดตามพวกเราไว้ด้วยนะครับ สวัสดีแฟนบอลกองทัพปีศาจแดงทุกท่านนะครับในข่าวรอบค่ำประจำวันที่ สิบเก้า มิถุนายน วันนี้เรามาเริ่มกันที่เรื่องตลาดนักเตะของทีมกันก่อนเลยนะครับซึ่งก็เช่นเดิมเนาะเป็นการอัปเดตตั้งแต่ช่วงเวลาเที่ยงวันถึงสามทุ่มของวันนี้นะครับไปกันที่ข่าวแรกกับดีลของเจอราร์ด แบรนเวทปราการหลังดาวรุ่งของเอเวอร์ตันที่วันนี้ก็มีอัปเดตเข้ามาจากทางไซมอนสโตนนักข่าว tier หนึ่งของ บี บี ซี ที่ได้ออกมายืนยันว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดของเรานั้นกำลังปั้นข้อเสนอรอบใหม่เข้าไปให้กับเอเวอร์ตันพิจารณาแล้วครับหลังข้อเสนอแรกจำนวน สามสิบห้า ล้านปอนด์นั้นโดนปัดทิ้งซึ่งในข้อเสนอใหม่รอบนี้นะครับก็คาดว่าน่าจะเป็นตัวเลขค่าตัวเท่าเดิมแต่ก็จะมีการเพิ่มออปชั่นไปอีก สิบห้า ล้านปอนด์ด้วยกันครับรวมทั้งหมดในดีลนี้ก็จะเป็น ห้าสิบ ล้านปอนด์พอดีอย่างไรก็ตามนะครับบางแหล่งข่าวก็มีการอ้างว่าอาจจะเป็นการปรับตัวเลขค่าตัวจาก สามสิบห้า ล้านปอนด์เป็น ห้าสิบ ล้านปอนด์ไปเลยครับอันนี้ก็ต้องมาลุ้นกันดูเนาะส่วนทางดาวิดแมคโดเนลอีกหนึ่งนักข่าวชื่อดังของ The Mirror นะครับก็มีรายงานเสริมเข้ามากับเรื่องนี้เช่นกันว่าในตอนนี้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะค่อนข้างมั่นใจอย่างมากครับว่าจะสามารถปิดดีลจารัดเบรนเวทเข้ามาร่วมทีมได้สำเร็จในอีกไม่นานด้วยครับ ไปกันที่ดีลต่อมานะครับกับโจชัวเซิร์กซีกองหน้าจากโบโลญญาที่ตอนนี้ก็ต้องบอกว่ากระแสมาแรงมากครับกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดหลังเอซีมิลานก็ยังตกลงเรื่องเงินเงินทองทองกับนักเตะยังไม่ลงตัวสักทีท่ามกลางรายงานที่ว่านักเตะมีค่าฉีกสัญญาที่ สี่สิบ ล้านยูโรบวกกับค่านายหน้าอีก สิบห้า ล้านยูโรด้วยกันครับที่ต้องจ่ายเป็นค่าคอมมิชชั่นให้กับเอเย่นอย่างเคียจูรับเชียนทั้งนี้กับเรื่องราวดังกล่าวนะครับก็มีรายงานอัปเดตเข้ามาล่าสุดจากทางไซมอนสโตน tier หนึ่งของ บี บี ซี กับเรื่องนี้ที่เผยว่าตอนนี้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเริ่มพิจารณาการเซ็นสัญญากับโจชัวเซิร์กซีแล้วครับซึ่งทางสโมสรก็ได้มีการสอบถามถึงรายละเอียดต่างๆของนักเตะจากทางเคียจูรับเชียนเอเย่นของเซิร์กซีเป็นที่เรียบร้อยแล้วซึ่งทุกอย่างนะครับก็ไปได้สวยซะด้วยนอกจากนี้ครับทางนิกเซมิราโรนักข่าวชาวอิตาลีนะครับก็ยังเผยข้อมูลวงในไว้ด้วยว่า เคียจูรับเชียนยินดีที่จะมอบส่วนลดค่าเอเย่นให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนื่องจากว่าสายสัมพันธ์อันดีระหว่างเขากับสโมสรปีศาจแดงของเรานั่นเองครับแต่ทว่าเขาน่าจะไม่ลดค่าเอเย่นให้กับเอซีมิลานเป็นอันขาดเนื่องจากว่ามีความสัมพันธ์ที่ไม่ดีนักกับเขานั่นเองครับซึ่งกับดีลนี้ก็น่าติดตามเนาะว่าสุดท้ายจะจบแบบไหนกันแน่ครับ ดีลต่อมาครับกับเรื่องราวของกอนซาโล อิกนาซิโอปราการหลังจากทาง Sporting Lisbon กันบ้างครับกับรายงานของทาง Transfer สื่อฟุตบอลชื่อดังที่ได้ออกมารายงานว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกำลังพิจารณาจ่ายค่าฉีกสัญญาจำนวน ห้าสิบเอ็ด ล้านปอนด์เพื่อดึงตัวกองหลังวัยยี่สิบสองปีรายนี้เข้ามาร่วมทีมโดยที่ค่าฉีกสัญญาที่ว่าไปจำนวน ห้าสิบเอ็ด ล้านปอนด์นั้นนะครับสโมสรของเราเนี่ยจะขอซอยแบ่งจ่ายเป็นงวดงวดเพื่อหลีกเลี่ยงปัญหากฎการเงินหรือว่า เอฟ เอฟ พี ในตอนนี้ครับทั้งสองสโมสรก็มีการติดต่อกันอย่างต่อเนื่องและก็คาดว่าข้อเสนออย่างเป็นทางการนั้นจะถูกส่งไปอีกไม่ช้านี้ครับ ไปต่อกันที่เรื่องของกัปตันทีมปีศาจแดงเราอย่างบรูโน่ แฟร์นันเดสกันหน่อยนะครับกับรายงานจากทางซามูเอล ลักเฮิร์สนักข่าวของแมนเชสเตอร์อีฟนิ่งนิวส์โดยจากรายงานครับเผยว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดพร้อมจะให้สัญญาฉบับใหม่กับบรูโน่ แฟร์นันเดสหลังตลาดนักเตะปิดลงอีกสองเดือนข้างหน้าโดยที่สัญญาฉบับปัจจุบันของบรูโน่นั้นนะครับยังลากยาวไปอีกสองปีหรือว่าถึงปี สองพันยี่สิบหก และก็มีออปชั่นขยายอีกหนึ่งปีก็ตามซึ่งก็คาดว่าหลักๆแล้วนะครับก็น่าจะเป็นการแก้ไขเรื่องของค่าเหนื่อยเป็นสำคัญครับ เราไปต่อกันที่ความเห็นของแอนดี้โคอดีตกองหน้าทีมปีศาจแดงเรานะครับที่ได้ออกมาพูดถึงดีลระหว่างแมนยูไนเต็ดกับไมเคิลโอลิเซ่ปีกของคริสตัลพาเลสที่ตอนนี้ก็ดูจะเงียบหายไปบ้างหลังเคยมีกระแสอย่างหนักในช่วงก่อนหน้าว่าทั้งแมนยูไนเต็ดแล้วก็เชลซีกำลังแย่งตัวปีกรายนี้ไปร่วมทีมครับทั้งนี้แอนดี้โคก็ยอมรับตรงๆเลยว่าเขาเนี่ยอยากจะให้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดพยายามดึงปีกรายนี้มาร่วมทีมให้ได้ด้วยด่วนเพราะเขาเชื่อจริงๆว่าเด็กหนุ่มจากพาเลสคนนี้ครับมีพรสวรรค์อย่างเต็มเปี่ยมและก็จะเล่นให้กับแมนยูไนเต็ดได้แบบไม่มีปัญหาแถมอาจจะเข้ามาเปลี่ยนแปลงให้ทีมปีศาจแดงของเอริค เทนฮากจะยิ่งแกร่งกว่าเดิมด้วยซ้ำครับซึ่งกับเรื่องนี้แอนดี้โคก็ได้แสดงความเห็นของเขาผ่านทางเบ็ดแฟร์ว่า ผมชอบเขามากจริงๆนะผมคิดว่าเขาเป็นนักเตะประเภทที่สามารถย้ายมาเล่นกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้อย่างไม่มีข้อสงสัยผมรู้ว่าที่ผ่านมาอาจจะมีการพูดถึงเรื่องไร้สาระเกี่ยวกับตัวเขาบ้างอย่างเรื่องของอาการบาดเจ็บหรืออะไรต่างๆแต่ก็อย่าลืมนะว่าผมเองก็โดนเหมือนกันตลอดอาชีพการเล่นของผมแต่คุณก็ดูผมทุกวันนี้สิผมได้แชมป์กี่รายการกับแมนยูไนเต็ดและก็ยิงประตูได้มากมายเท่าไหร่โอลิเซ่เป็นเด็กหนุ่มที่มีพรสวรรค์อย่างมากและไม่ว่าท้ายสุดเขาจะตัดสินใจย้ายไปที่ไหนก็ตามแต่ผมก็หวังว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดน่ะจะพยายามคว้าตัวเขามาร่วมทีมนะนี่จะเป็นการซื้อตัวที่ยอดเยี่ยมของสโมสรอย่างแน่นอนซึ่งมันก็จะเหมือนกับเอเรเบชีเอเซ่ที่กำลังมีข่าวอยู่ในตอนนี้แหละเขาเป็นนักเตะที่มีพรสวรรค์อีกคนที่ผมคิดว่าจะเปลี่ยนแปลงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้เขามีทักษะในการควบคุมลูกบอลที่ยอดเยี่ยมและก็สามารถสร้างเวทมนต์ในการเล่นได้ดังนั้นเราจะเห็นได้ชัดว่าคริสตัลพาเลสในตอนนี้พวกเขามีนักเตะที่เก่งกาจแค่ไหนอยู่ในทีมแต่คุณก็อย่าลืมนะว่านอกจากสองคนนี้นะก็ยังมีคนอื่นอีกจากนั้นแอนดี้โคก็ถูกถามต่อนะครับถึงสองคู่หูตัวแสบของคริสตัลพาเลสทั้งเอเบเรชีเอเซ่และก็ไมเคิลโอลิเซ่ว่าหากเขาเป็นผู้จัดการทีมของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเขาอยากจะได้ใครมาร่วมทีมมากกว่าซึ่งโคก็ยอมรับว่าเป็นเรื่องยากที่จะเลือกครับดังนั้นเขานะคงจะจัดมาแบบแพ็คคู่เพราะว่านักเตะทั้งสองคนก็มีสไตล์ที่แตกต่างกันเล่นคนละตำแหน่งแต่ก็เป็นนักเตะที่สร้างสรรค์โอกาสให้กับทีมได้อย่างมากมายดังนั้นหากเป็นไปได้นะครับเขาอยากจะเห็นทั้งคู่นะย้ายมายังแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดซึ่งกับเรื่องนี้ครับแอนดี้โคก็ได้ให้สัมภาษณ์ต่อว่า ผมจะคว้าทั้งสองคนมาร่วมทีมพวกเขานะเป็นนักเตะที่มีสไตล์ที่แตกต่างกันแต่พวกเขาก็เป็นสองนักเตะที่มีพรสวรรค์ซึ่งเมื่อถูกส่งลงสนามแล้วเขาจะสร้างโอกาสและก็ทำประตูได้เราพูดกันมานานแล้วว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต้องการปีกที่สามารถวิ่งแซงกองหลังเข้าไปเล่นบอลในกรอบเขตโทษคู่แข่งได้และก็สร้างจังหวะสำคัญต่างๆในเพลย์การเล่นซึ่งทั้งคู่น่ะสามารถทำได้ ไมเคิล โอลิเซ่สามารถเล่นจังหวะเหล่านี้ได้ และหากคุณดูวิธีการเล่นของเอเบเรชีเอเซ่เขาก็เป็นคนที่สามารถจ่ายบอลและก็วิ่งไปดวลกับกองหลัง และก็สร้างโอกาสให้กับทีมได้รวมไปถึงการยิงประตูด้วย ดังนั้นสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดชุดนี้ต้องการเป็นอย่างมาก และมันก็น่าสนใจไม่น้อยที่จะรอดูว่าการซื้อตัวในตลาดนักเตะรอบนี้ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะออกมารูปแบบไหนกัน เรามาปิดท้ายกันที่บทสัมภาษณ์ของคอบบี้ไมนูนะครับที่ได้ออกมาพูดถึงการที่สโมสรเลือกที่จะไปต่อกับเอริค เทนฮากในซีซั่นหน้า ซึ่งตัวของเจ้าหนูไมนูนั้นก็ยอมรับว่าเขารู้สึกดีใจครับที่กุนซือชาวดัชรายนี้จะยังได้เป็นกุนซือของทีมต่อไปหลังได้รับโอกาสจนสามารถแจ้งเกิดกับทีมในซีซั่นที่เพิ่งจบไปได้สำเร็จแถมก็ยังต่อยอดถึงขั้นติดทีมสิงโตคำรามชุดลุยศึกยูโร สองพันยี่สิบสี่ รอบสุดท้ายด้วยครับนอกจากนี้คอบบี้ไมนูก็ยังได้พูดถึงสองเพื่อนร่วมทีมปีศาจแดงทั้งรัสมุสฮอยลุนและก็คริสเตียนเอริกเซนที่กำลังจะได้ดวลฝีเท้ากันในเกมยูโรนัดต่อไปด้วย ซึ่งกับเรื่องราวดังกล่าวครับคอบบี้ไมนูก็ได้ให้สัมภาษณ์ว่า ผมดีใจนะที่สโมสรเลือกสร้างทีมต่อกับเอริค เทนฮากเขาผ่านการคว้าแชมป์มาแล้วสองรายการกับทีม ดังนั้นผมหวังว่ามันจะมีเพิ่มมากกว่านี้อีก เป็นเรื่องดีอยู่แล้วที่จิตใจจะได้สงบสักทีเมื่อเราทราบว่าจะได้กลับไปเจอกับกุนซือคนไหนในซีซั่นหน้า และโดยเฉพาะกับเอริค เทนฮากนั้นผมซาบซึ้งเป็นอย่างยิ่งที่เขาเชื่อมั่นในตัวผมอย่างมาก และก็เชื่อใจที่จะให้ผมลงเล่น ผมต้องขอบคุณเขาแบบสุดๆเลยล่ะ ในเกมต่อไปของทีมชาติอังกฤษเราจะพบกับทีมชาติเดนมาร์ก ซึ่งที่นั่นผมก็มีเพื่อนร่วมทีมที่ยอดเยี่ยมถึงสองคน ทั้งรัสมุสฮอยลุนและก็คริสเตียนเอริกเซน รัสมุสฮอยลุนยังอายุน้อยแบบผม ดังนั้นผมก็อยู่ข้างๆเขาตลอดนั่นแหละ ส่วนรุ่นพี่อย่างคริสเตียนเอริกเซนผมพยายามเรียนรู้จากเขาอยู่ตลอด แต่หากว่าในเกมต่อไปผมได้ลงสนามในเกมที่เจอกับพวกเขาเนี่ยผมก็ต้องเก็บเรื่องนี้เอาไว้ก่อน และก็ลงสนามพบกับพวกเขา และก็หวังว่าพวกเราทีมชาติอังกฤษจะคว้าชัยชนะเหนือพวกเขาได้ด้วย หากชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และฝากกด Subscribe ให้กับช่องของพวกเราด้วยนะครับผม และอย่าลืมไปกดไลค์ กดติดตามที่เพจ Facebook Red Devil Page กันด้วยนะครับผม